สวัสดีครับ ผม แจ็คครับ แจ็คแป๊บเดียวจาก Ford โปรดี by แจ็คครับผม วันนี้จะมานำเสนอ Next Gen Ranger ครับผม ตัวนี้ครับสิ้นสุดการรอคอยนะครับผม ตัวใหม่มาสดสดร้อนๆเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็น เครื่อง 2,000 เทอร์โบนะครับ 170 แรงม้านะครับ แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับผมโหพละกำลังมากขนาดนี้นะครับ กับใน body ที่ใหญ่ ๆ ขนาดนี้ รับชมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ กระจังหน้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ เป็นรังผึ้งสีกาไฟครับโหสีเทานะครับผมมัน มีความสวยงามมากนะฮะ กับป้ายฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับ กระจังหน้านี้ช่วยนะครับ เวลาที่เราขับเร็วอย่างเงี้ยมันจะช่วยระบายความร้อน แล้วก็หลักพลศาสตร์ของ ให้อากาศเข้านะครับ ต้านลมทำให้เวลารถขับเร็วนะครับ มีความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมมาส่วนด้านล่างนะครับ ตัดด้วยสีเทานะครับ สีเทาแบบสว่างนะครับ ตัดกับกระจังหน้ารังผึ้งที่เป็นเทากาไฟนะครับมีความใหญ่ขนาดดูเป็นรถอเมริกันมากๆนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับมาในแบบตัว C นะครับ มี Daytime Running Light นะครับ ไฟอันนี้เป็นแบบ LED แล้วนะครับขนาดใหญ่อันนี้หล่อๆไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยครับผม มาส่วนทางด้านนี้ครับ ก็จะมีเป็นตัวไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ในรุ่น แบบ Next Gen นะฮะ มาส่วนในด้านถัดไปครับ เป็นคิ้วซุ้มล้อนะครับ ขนาด 3 นิ้วนะครับ เดิมจากโรงงานเลยนะครับ ทำให้รถดูมี สมมาตรที่สวยงามพอดีมากขึ้นนะครับผม ส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับ มาอันนี้จะมีโช้คนะครับ อันนี้จะเป็นโช้คอยู่ด้านนอก แล้วนะครับผม แบบใหญ่ ๆ บึกบึนขนาดนี้นะครับ ต่อมาที่ต่อไปครับ เป็นแม็กขอบ 18 นะครับผม พร้อมยาง 25565 ขนาด 18 นะครับ เป็นสีเทากาไฟนะครับ มันจะดูเข้มนะครับผม ยัดมาด้วยยางกูดเยียครับ เป็นรุ่น Wrangler นะครับ อันนี้โห ทำให้รถนี่มีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับผม ส่วนนี้ครับเป็นลักษณะที่บอกว่าเครื่องเทอร์โบนะครับผมเป็นเกียร์ 6 speed นะครับ นี่ครับ แถมด้านข้างนะครับ ก็จะช่วยเวลาที่เราขับเร็วนะครับ เอาอากาศเข้าทางด้านหน้านะครับ ช่วยลดความร้อนของห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ทำให้เวลาที่ ขับรถนะครับ เร็วมันจะช่วย ทำให้รถขับดีขึ้นนะครับผม ส่วนในด้านต่อไปครับ นี่เป็นสีเทาเข้มนะครับผมตัดกับตัว นี้มากๆครับอ๋อพอดีผมลืมบอกนะครับ สีนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีส้มนะครับผมเพิ่มเงิน 10,000 บาท สีที่เพิ่มจะมีสีเหลือง สีขาวมุก และก็สีส้มนะครับคุณลูกค้า ครับส่วนมาดูนะครับบ่งบอกความเป็น Wildtrak นะครับผม ราวหลังคาจากโรงงานนะครับสีเทาอันนี้นะครับ สวยได้ความสมมาตรของรถนะครับผม มาในตัวใหม่รถเราจะดูในความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ จะดูเหมือนรถเก๋งในคราบรถกระบะเลยครับผม จะข้างในจะกว้างมากๆนะครับ ส่วนด้านนี้ครับอันนี้เป็น บันไดข้างนะครับรองรับได้ถึง120กิโลนะครับเพราะว่ามีความเป็นซี่แบบนี้ช่วยทำให้มันกันลื่นนะครับเราอาจจะเหยียบได้เต็มเท้ามากขึ้นนะฮะ อันนี้ แล้วก็กันลื่นด้วยครับ นี่ขนาดผมใส่รองเท้าแบบนี้พื้นไม่ค่อยดีอย่าง ไม่ลื่นเลยครับ นี่ครับส่วนต่อไปนะครับจะเป็น ราวหลังคาด้านหลังนะครับ เป็นสีเทากับสีดำนะครับ นี่ตัดกันมีความ สวยครับผม อ๋อและที่สำคัญครับ เป็นออปชั่นเด็ดนะฮะสำหรับคนที่ตัวไม่สูงมากแบบผมนะครับปกติจะต้องปีนล้ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับอันนี้นะครับเราสามารถมีตัวด้านข้างนะครับเราจะขึ้นได้สบายมากขึ้นนะครับผม นี่ครับพร้อมกับไฟหลังแบบใหม่นะครับเป็น ไฟท้ายแบบใหม่นะครับที่เป็นแบบ LED นะครับผม สวยงามมากครับเป็นทรงเหมือนตัว C นะฮะ นี่ครับเป็นป้ายบ่งบอกครับความเป็น Wildtrak ครับผม ส่วนรุ่นนี้ครับตอบโจทย์นะครับคนที่เป็นช่างไม้หรือเป็นผู้รับเหมานะครับผม นี่ครับเราจะมีเป็น ตัวล็อกนะฮะเวลาคุณลูกค้าทำงานช่างนะครับสามารถแบบว่าใส่อุปกรณ์ เนี่ยเหมือนช่วยแบบจับให้มันคงที่มากมากขึ้นนะฮะ นี่ครับมาส่วนในด้าน โลโก้ฟอร์ดด้านหลังนะครับจะพร้อมมาด้วยกล้องถอยหลังนะฮะ นี่ครับพร้อมกับสัญลักษณ์เป็นเมื่อก่อนจะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้จะเป็นตาปั๊มเป็นรูปเลนเป็นคำว่า Ranger นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับจากเจ้ารีวิว Ford Next Gen นะ
Wildtrak นะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ เกียร์ 6 สปีด เทอร์โบ เครื่อง 2,000 นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,49,000 บาทนะครับ เพิ่มสีพิเศษอีก 10,000 เป็น 1,59,000 บาทครับ พร้อมโปรโมชั่นวันนี้นะครับ พิเศษสุดๆครับผมสำหรับ Ford Pro D by Jack ผมจะมอบดอกเบี้ย 1.99 นะครับ เป็นเวลา 4 ปีนะครับผมโอ้ผ่อนสบายๆดอกเบี้ยถูกๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหาได้ที่ไหนอีกนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ Ford Pro D by Jack ด้านบนนี้ด้วยนะครับ วันนี้จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ